สิบห้า เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน แต่พราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์ ไม่ใช่ผู้มีศีล ไม่มีศีลที่เจริญ ไม่ประกอบด้วยศีลที่เจริญ ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์เป็นผู้มีศีล มีศีลที่เจริญ ประกอบด้วยศีลที่เจริญ โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด สิบหก เมื่อพระองค์กำลังทรงบูชามหายัน ใครๆจะกล่าวว่า พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงบูชามหายัน แต่พราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์ ไม่ใช่บัณฑิตผู้เฉลียวฉลาดมีปัญญา ลำดับที่หนึ่งหรือที่สอง ในบรรดาพราหมณ์ผู้รับการบูชา ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังทรงบูชามหายันเห็นปานนั้นอยู่ แม้เพราะเหตุนี้ ก็ไม่มีใครตำหนิพระองค์ได้โดยธรรม เพราะพราหมณ์ปุโรหิตของพระองค์เป็นผู้เฉลียวฉลาด มีปัญญาลำดับที่หนึ่ง หรือที่สอง ในบรรดาพราหมณ์ผู้รับการบูชา โปรดทรงทราบตามนี้เถิด ขอพระองค์ได้ทรงบูชา ทรงบริจาค ทรงอนุโมทนา และทรงทำพระทัยให้เลื่อมใส ในภายในเถิด พราหมณ์ปุโรหิตได้กราบทูลชี้แจงให้เห็นชัด ชักชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าพระทัยของพระเจ้ามหาวิชิตราชผู้ทรงบูชามหายัน ให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบฉโลมพระทัยให้สดชื่นร่าเริง ด้วยอาการสิบหกอย่างเหล่านี้แล ในยันนั้นไม่ต้องฆ่าโคแพะแกะไก่สุกร และสัตว์นานาชนิด ไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำหลักบูชายัน ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าคาเพื่อเบียดเบียนสัตว์อื่น แม้เหล่าชนที่เป็นทาส คนรับใช้ กรรมกรของพระเจ้ามหาวิชิตราชก็ไม่ถูกลงอาชญา ไม่มีภัยคุกคาม ไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟายทำบริกรรม แท้จริงคนที่ปรารถนาจะทำ จึงได้ทำ ที่ไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องทำ แต่ทำสิ่งที่ปรารถนาเท่านั้น สิ่งที่ไม่ปรารถนาไม่ต้องทำ ยันพิธีนั้นสำเร็จลงเพียงเพราะเนยใส น้ำมัน เนยข้น นมเปรี้ยว น้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเท่านั้น ต่อมาพวกเจ้าผู้ครองเมือง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท พวกอมาตย์ราชบริพาร ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท พวกพราหมณ์มหาศาล ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท พวกคหบดีผู้มั่งคั่ง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท พากันนำทรัพย์จำนวนมาก เข้าไปเฝ้าพระเจ้ามหาวิชิตราช กราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้นำทรัพย์จำนวนมากนี้มาเพื่อพระองค์ ขอพระองค์ทรงรับไว้เถิด ท้าวเธอตรัสว่า อย่าเลย ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เราเองได้รวบรวมทรัพย์สินจำนวนมากมาจากภาษีอากรอันชอบธรรม ทรัพย์ที่พวกท่านนำมา จงเก็บเป็นของพวกท่านเถิด และพวกท่านจงนำทรัพย์จากที่นี่ไปเพิ่มอีก คนเหล่านั้นเมื่อถูกปฏิเสธ จึงจากไปปรึกษาหารือกันว่า การที่พวกเราจะรับทรัพย์สินเหล่านี้กลับคืนไปยังบ้านเมืองของตนอีกนั้น ไม่เป็นการสมควรเลย พระเจ้ามหาวิชิตราชกำลังทรงบูชามหายัน เอาเถอะ พวกเรามาร่วมบูชายันโดยเสด็จพระราชกุศลกันเถิด ต่อมาพวกเจ้าผู้ครองเมือง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบทเริ่มบำเพ็ญทานทางทิศตะวันออก แห่งหลุมยัน พวกอมาตย์ราชบริพารที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท เริ่มบำเพ็ญทานทางทิศใต้ แห่งหลุมยัน พวกพระมหาศาล ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท เริ่มบำเพ็ญทานทางทิศตะวันตก แห่งหลุมยัน พวกคหบดีผู้มั่งคั่ง ที่อยู่ในนิคมและอยู่ในชนบท เริ่มบำเพ็ญทานทางทิศเหนือแห่งหลุมยัน แม้ในยันของเจ้าผู้ครองเมืองเป็นต้นเหล่านั้นก็ไม่ต้องฆ่าโค แพะ แกะ ไก่ สุกร และสัตว์นานาชนิด ไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำหลักบูชายัน ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าคา เพื่อเบียดเบียนสัตว์อื่น แม้เหล่าชนที่เป็นทาสคนรับใช้ กรรมกรของเจ้าผู้ครองเมือง เป็นต้นเหล่านั้น ก็ไม่ถูกลงอาชญา ไม่มีภัยคุกคาม ไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟายทำบริกรรม แท้จริง คนที่ปรารถนาจะทำ จึงทำได้ ที่ไม่ปรารถนาก็ไม่ต้องทำ ทำแต่สิ่งที่ปรารถนา เท่านั้น สิ่งที่ไม่ปรารถนาไม่ต้องทำ พิธียันนั้นสำเร็จลงเพียงเพราะเนยใส น้ำมันเนยข้น นมเปรี้ยว น้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเท่านั้น บุคคลสี่จำพวกเห็นชอบตามพระราชดำริ พระเจ้ามหาวิชิตราชทรงประกอบด้วยคุณลักษณะแปดอย่าง พราหมณ์ปุโรหิตประกอบด้วยคุณสมบัติสี่อย่าง และยันพิธีอีกสามประการ จึงรวมเรียกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ พวกพราหมณ์ได้ส่งเสียงอื้ออึงว่า โอ้ยัน โอ้ยันสมบัติ ส่วนพราหมณ์กุตทันตะนั่งนิ่ง ทันใดนั้นพวกพราหมณ์ได้ถามพราหมณ์กุตทันตะว่า เหตุใด ท่านกุตทันตะ จึงไม่ชื่นชมสุภาษิตของพระสมณะโคดม ว่าเป็นคำกล่าวถูกต้องเล่า พราหมณ์กุตทันตะตอบว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะไม่ชื่นชมสุภาษิตของพระสมณะโคดม ว่าเป็นคำกล่าวถูกต้องก็หาไม่ แม้ผู้ไม่ชื่นชมสุภาษิตของพระสมณะโคดม ว่าเป็นคำกล่าวถูกต้อง ศีรษะของเขาจะแตก ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าก็ยังรู้สึกอย่างนี้ว่า พระสมณะโคดมไม่ได้ตรัสอย่างนี้ว่า เราได้สดับมาอย่างนี้ หรือว่าเรื่องนี้ควรเป็นอย่างนี้ แต่พระองค์ตรัสว่า เหตุอย่างนี้ได้เกิดขึ้นแล้วในกาลนั้น เรื่องเช่นนี้ได้มีแล้วในกาลนั้น ข้าพเจ้าคิดว่า พระสมณโคดมทรงเป็นพระเจ้ามหาวิชิตราช ผู้เป็นเจ้าของแห่งยันในครั้งโน้นเสียเอง หรือพระองค์ทรงเป็นพราหมณ์ปุโรหิต ผู้อำนวยการบูชายันนั้นแน่นอน ทูลถามว่า ท่านพระโคดมย่อมทรงทราบแจ้งชัดหรือว่า ผู้บูชายันหรือผู้อำนวยการบูชายันเห็นปานนั้น หลังจากตายแล้วจะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ เรารู้แจ้งชัดว่า ผู้บูชายัญหรือผู้อำนวยการบูชายัญเห็นปานนั้น หลังจากตายแล้วไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สมัยเรานั้นได้เป็นพรหมปุโรหิต ผู้อำนวยการบูชายัญนั้น ยันที่สืบตระกูลกันมาคือนิตยทาน พราหมณ์กุตทันตะทูลถามว่า ท่านพระโคดม มียันอย่างอื่นอีกหรือไม่ ที่ใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการมีองค์ประกอบสิบหกนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่ามีอยู่พราหมณ์ เขาทูลถามว่าท่านพระโคดมยันนั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพราหมณ์ นิตยทานที่ทำสืบกันมาถวายเจาะจงบรรพชิตผู้มีศีลนี้ เป็นยันซึ่งให้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกนี้ เขาทูลถามว่าท่านพระโคดมอะไรคือเหตุอะไรคือปัจจัย ให้นิตยทานที่ทำสืบกันมาถวายเจาะจงบรรพชิตผู้มีศีล ใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ พระอรหันต์หรือท่านที่บรรลุอรหัตตมรรค ย่อมไม่เข้าสู่ยันเช่นนั้น เพราะในยันนั้นปรากฏว่ามีการประหารด้วยท่อนไม้บ้าง จับคอลากไปบ้าง ฉะนั้นพระอรหันต์หรือท่านบรรลุอรหันตมรรคจึงไม่เข้าไปสู่ยันเช่นนั้น ส่วนนิตยทานที่ทำสืบกันมาถวายเจาะจงบรรพชิตผู้มีศีลนั้น พระอรหันต์หรือท่านที่บรรลุอรหัตตมรรค จึงเข้าไปสู่ยันเช่นนี้ได้ เพราะในยันนั้นไม่ปรากฏว่ามีการประหารด้วยท่อนไม้บ้าง จับคอลากไปบ้าง ฉะนั้น พระอรหันต์หรือท่านที่บรรลุอรหัตตมรรค จึงเข้าสู่ยันเช่นนี้ นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้นิตยทานที่ทำสืบกันมานั้น ใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกนี้ เขาทูลถามว่าท่านพระโคดม มียันอย่างอื่นอีกหรือไม่ ที่ใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกและ กว่านิตยทานที่ทำสืบกันมา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มีอยู่พราหมณ์ เขาทูลถามว่าท่านพระโคดม ยันนั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ยันของบุคคลผู้สร้างวิหารอุทิศพระสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่นี้ เป็นยันซึ่งใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหก และกว่านิตยทานที่ทำสืบกันมานี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มีอยู่พราหมณ์ เขาทูลถามว่าพระโคดม ยันอย่างนั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ยันของบุคคลที่มีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ นี้เป็นยันซึ่งให้ทุนทรัพย์ และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกกว่านิตยทานที่ทำสืบกันมา และกว่าวิหารทานนี้ เขาทูลถามว่า ท่านพระโคดม มียันอย่างอื่นอีกหรือไม่ ที่ใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหก กว่านิตยทานที่ทำสืบกันมา กว่าวิหารทานและกว่าสรณคมนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มีอยู่พราหมณ์ เขาทูลถามว่าท่านพระโคดม ยันนั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบททั้งหลาย คือเจตนาเป็นเหตุเว้นจากการฆ่าสัตว์ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เจตนาเป็นเหตุเว้นจากการพูดเท็จ เจตนาเป็นเหตุเว้นจากการเสพของมึนเมาสุราและเมรัย อันเป็นเหตุแห่งความประมาท นี้เป็นยันซึ่งใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกกว่านิตยทานที่ทำสืบกันมา กว่าวิหารทานและกว่าสรณคมนี้ เขาทูลถามว่าท่านพระโคดมมียันอย่างอื่นอีกหรือไม่ ที่ใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันสมบัติสามประการ มีองค์ประกอบสิบหกกว่านิตยทานที่ทำสืบกันมา กว่าวิหารทาน กว่าสรณคม และกว่าสิกขาบทเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มีอยู่พราหมณ์ เขาทูลถามว่า ท่านพระโคดมยันนั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์ ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบ ภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แล บรรลุปฐมฌานอยู่นี้เป็นยันซึ่งใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันที่กล่าวมาแล้วก่อนๆบรรลุทุติยฌานอยู่ บรรลุตติยฌานอยู่ บรรลุจตุตถฌานอยู่นี้เป็นยันซึ่งใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่า ยันที่กล่าวมาแล้วก่อนๆน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ นี้เป็นยันซึ่งใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันที่กล่าวมาแล้วก่อนๆรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นี้แลเป็นยันซึ่งใช้ทุนทรัพย์และมีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่มีพลานิสงส์มากกว่ายันที่กล่าวมาแล้วก่อนๆพราหมณ์ไม่มียันสมบัติอื่นๆที่จะดียิ่งกว่าหรือประณีตกว่ายันสมบัตินี้อีกแล้ว พราหมณ์กุตทันตะประกาศตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ พราหมณ์กุตทันตะได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปที่มืดโดยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูปนั้นได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงตลอดชีวิต ข้าพระองค์ได้ปล่อยโคเพศผู้ ลูกโคเพศผู้ ลูกโคเพศเมียแพะแกะอย่างละเจ็ดร้อยตัว ได้ให้ชีวิตแก่สัตว์เหล่านั้น ขอสัตว์เหล่านั้นจงกินหญ้าเขียวสด ได้ดื่มน้ำเย็น กระแสลมอ่อนๆ จงพัดถูกตัวสัตว์เหล่านั้นเถิด พราหมณ์กุตทันตะบรรลุโสดาปัตติผล ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสอนุปุพพีกถา คือทรงประกาศเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องสวรรค์ เรื่องโทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองแห่งกาม และอานิสงส์ในการออกบวชแก่พราหมณ์กุตทันตะ เมื่อทรงทราบว่าพราหมณ์กุตทันตะ มีจิต ควรบรรลุธรรม สงบ อ่อน ปราศจากนิวรณ์เบิกบานผ่องใส จึงทรงประกาศ สามุกกังสิกะเทศนา คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ธรรมจักรอันไร้ธุลีคือกิเลส ปราศจากมลทิน เกิดขึ้นแก่พราหมณ์กุตทันตะบนที่นั่งนั่นเองว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทินควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี ครั้นพราหมณ์กุตทันตะเห็นธรรมบรรลุธรรมรู้ธรรมอย่างลงสู่ธรรม หมดความสงสัยไม่มีคำถามใดๆ มีความแกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อใครอีก ในหลักคำสอนของพระศาสนาได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ขอท่านพระโคดมพร้อมกับภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยพระอาการดุษณี ทันทีที่พราหมณ์กุตทันตะทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่นั่ง กราบพระผู้มีพระภาคกระทำประทักษิณแล้วจากไป ครั้นล่วงราตรีนั้น เขาได้สั่งให้จัดของขบฉันอย่างประณีตไว้ในโรงพิธีบูชายัญของตน แล้วให้คนไปกราบทูล ภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม ได้เวลาแล้ว ภัตตาหารเสร็จแล้ว ตอนเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอัตววาสก ถือบาตรและจีวรเสด็จไปยังโรงพิธีบูชายัญของพราหมณ์คุตทันตะ พร้อมกับภิกษุสงฆ์แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ปูไว้ จากนั้นพราหมณ์คุตทันทะ ได้นำของขบฉันอันประณีตประเคนพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานให้อิ่มหนำด้วยตนเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จทรงวางพระหัตถ์ พราหมณ์กุตทันตะจึงเลือกนั่งณที่สมควรที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่า พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้พราหมณ์กุตทันตะเห็นชัด ชักชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบประโลมให้ใจสดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถา แล้วทรงลุกจากอาสนะเสด็จจากไป